นี่นะคะครูวิชาญนะคะ คุณครูปลดเกษียณแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เรามากรีดหน้ายางที่ต้นยางตายนึ่งนะคะ อันนี้เราจะเปิดทั้งหมดสี่หน้ากันนะคะ อันนี้คือหน้าที่หนึ่งแล้ว อันนี้หน้าที่สองแล้วนะคะ เห็นไหมคะน้ำยาง นี่น้ำยางยังซึมๆอยู่เห็นไหมเอออยากจะบอกว่าจิ๊บจิ๊บนะคะ เดี๋ยวเราจะทาอ่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะแอมโกนาโนพลัสวันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวทาหน้ายางของเรา นี่เห็นไหมคะโอเค แล้วก็ทาเลย ทาครั้งเดียวทีเดียวเนี่ยค่ะ จุ่มทีเดียวแต่เราสามารถสไลด์ทาขึ้นทาลงได้กี่ครั้งก็ได้ แต่เราจุ่มตรงนี้แค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็คือคู่หลังนะคะ เราจะมาทำงานในสวนศุกร์เสาร์อาทิตย์กันนะคะ เป็นคลิปต้นที่สามเห็นไหมคือแบบว่ายางหน้าตายแต่ว่าแบบว่ากรีดกรีดคูมันลึกไปไหมไม่ลึกใช่ไหม อ่ะอันนี้กับโบแมนมืออาชีพด้วยค่ะฉันเป็นคู่ปลดเกษียณค่ะ <laughs> แต่ว่าเราเห็นหน้ายางไหมคะหน้ายางมันเขาน้ำยางมันซึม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 แบบนี้อยู่ อืมเนี่ย ครูบอกว่าสิบกว่าไร่น้ำยางเป็นยางหน้าตายหมดเลยค่ะ ก็คือน้ำยางจะไม่ไหลเลยนะคะ วันนี้เราก็เลยได้มีโอกาสเทส
ก็จะโค่นทิ้งแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อคุณครูครูเขาจะโค่นทิ้งอยู่แล้วนะคะปูเป้ก็เลยบอกว่าเออขอขอมาทำแปลง นี่นี่นี่ครูหลังครูหลังตรงนี้กรีดแล้วครูหลังทาเลยเนี่ย ทาเลย อ่านี่ค่ะ เออทาขึ้นทาลงทาขึ้นทาลงโอเคอันนี้เขากรีดไปแล้ว นี่ไม่ค่อยมีอันนี้มันตายแล้วยางหน้าตายแล้วแต่เราทาได้
ยังเลย
โอ้สไลด์ดีมากเลยนะคะครูครูกรีดสไลด์ดีมาก อันนี้นะคะ
เฮ้ยหนูเลยหนูเลย
โอ้เนี่ยโอ้ไหลเลยอ่ะ อ่าอันนี้ หุ้ยวิวสวย
ลูกก็ไล่กันเนาะไปเปิดมา
อืม เห็นไหมอันนี้แล้วก็
หนูไล่กันเนาะ
เออ <laughs> ฟังเสียงฟังเสียงทางนี้ก็อัดวีดีทางนี้อ่าครูหลังก็บอกอันนู่นก็ไล่อะต้นนู่นก็ไล่ต้นนี้ก็ไล่เห็นไหม
มันออกปะ
เออมันออกแล้วเห็นไหมยิ้มได้แล้วใช่ไหมไอ้ไอ้คน
ไอ้ไอ้มาว่าไว้
คนกรีดคนไทยก็ยิ้มไปด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อเราเห็นแบบเขาชาวชาวเกษตรกรชาวสวนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆซึ่งซึ่งเราเพิ่งกรีดมานะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
มาเลยเลย ไปไปตายเลยไปตายเลย
ครู เนี่ยให้ดูค่ะแบบเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยเรากรีดยังไม่นู่นน่ะต้นนู้นก็ไหลนู่นน่ะไหลกันหมดเลยนะคะเนี่ยไหลหมดแล้ว นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยต้นต้นที่เราเปิดเมื่อกี้เนี่ยไหลมาแล้วเนี่ย เออ นู่นน่ะไปนู่นเลยเออนั่นน่ะไล่ไล่ไปเลยค่ะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นยางยางตายนึ่งหมดทั้งสวนเลยนะทั้งสิบห้าสิบห้าไร่นะคะครูเขาก็จะโค่นทิ้งแล้วบอกว่ายางน้ำยางมันไม่มีน้ำยางอ่ะ ก็บังเอิญว่าเราได้แวะเข้าไปที่บ้านนะคะ อันนี้เราเปิดเราเปิดหนาใหม่ได้เนี่ย เห็นไหมมีน้ำยางซึมซึมออกมาเดี๋ยวเราทาแป๊บหนึ่งก็ไหลแล้วเพราะว่าช่วงระหว่างที่เราถ่ายทำอ่ะพอเราเหลียวหลังไปมันติดมันก็ไหลแล้ว <laughs> เออนะคะ